สวัสดีครับ ผมชื่อนายชลาวุฒิแก่นการ วันนี้ผมจะมานำเสนอวิธีการตั้งศูนย์รถ TOYOTA Revo ครับ ครับสำหรับเครื่องมือที่ใช้นะครับ ก็จะมีบล็อกเบอร์ ยี่สิบสอง ประแจเลื่อน ประแจแหวนเบอร์ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ และปืนลมครับ ครับสำหรับขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะทำการติดตั้งกล้อง ซึ่งมีกล้องทั้งหมด สี่ ตัวครับ
เออมาทายกูเนี่ยกูบ่เป็นพิธีกรดีนะ
ครับเมื่อติดตั้งกล้องครบทั้ง สี่ ตัวแล้ว เราก็จะมาเลือกเมนู เลือก TOYOTA Hilux Revo นะครับ แล้วก็เลือก Hilux Revo Double Cab สี่ ดับเบิลยู ดี นะครับ เมื่อเราคลิกเลือกเรียบร้อยแล้ว มันก็จะขึ้นหน้านี้ให้เราดูว่าข้อมูลในคอมและข้อมูลของรถตรงกันไหม แล้วก็คลิกต่อไปครับ และมันจะขึ้นหน้านี้ให้เรารอ มันจะบอกว่าเคลื่อนไปข้างหน้าและเคลื่อนไปด้านหลัง แล้วเราก็ทำการเคลื่อนรถไปด้านหลังตามข้อมูลบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ครับ เมื่อเลื่อนรถได้ตรงแล้วขั้นตอนต่อไปจะเป็นการล็อกเบรกและพวงมาลัยครับ เมื่อล็อกเบรกเรียบร้อยแล้วก็ทำการถอดสลักทั้งสองข้างออกครับ ขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนการล็อกพวงมาลัย ก่อนที่จะล็อกพวงมาลัยบนหน้าจอคอมจะขึ้นให้หมุนด้านซ้ายและด้านขวา เมื่อหมุนแล้วค่อยล็อกพวงมาลัย ครับสำหรับขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเลือกในการตั้งศูนย์นะครับ เราจะตั้งศูนย์ทางล้อหน้า เราก็เลือกไปที่ล้อหน้าครับ
แก้ออกนี่เนาะเบอร์สิบ
ครับสำหรับขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการยิงน็อตลูกเบี้ยวและขันน็อตลูกเบี้ยวเพื่อทำการตั้งศูนย์ครับ ครับเมื่อเราขันแล้วเราก็จะมาดูบนจอคอมนะครับ ว่าค่าที่เราขันนั้นได้หรือยังเมื่อ ครับเมื่อค่าได้แล้วขั้นตอนต่อไปก็คือการนำลิฟต์ลงเพื่อนำรถไปทดลองครับ
ก็
ครับเมื่อตั้งศูนย์เสร็จแล้วเราก็ทำการเก็บกล้องทั้งสี่ตัวครับ เมื่อเก็บกล้องทั้งสี่ตัวแล้วเราก็จะทำการปลดล็อกเบรกและพวงมาลัยนะครับ ครับเมื่อเสร็จทุกขั้นตอนแล้วขั้นตอนสุดท้ายก็คือการนำรถไปทดลองขับครับ ก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ